เสร็จแล้วนะคะน้ำปลาหวานกับมะม่วง ใส่น้ำปลาด้วยแล้วก็กุ้งแห้งด้วยนะคะ ปล่อยดิ จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะออกยากมากเพราะว่ามันเหนียวมากเลยนะน้ำตาลนะคะ น้ำปลาหวานนะคะ หอมแดงนะคะ ลงไปค่ะ ใส่ปลาป่นนะคะ ที่ตำที่โขลกไว้นะคะ ใส่ปลาป่นที่โขลกไว้ค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคนที่กันนะคะ ต่อก็จะเป็นกุ้งนะคะ พริกนะคะ เสร็จแล้วนะคะน้ำปลาหวานกับมะม่วง นี่ด้วยทำไม